กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสู่คู่สู่คนก็ยินดีทุกๆท่านเนาะเข้าสู่ช่องบ่าวแอร์ไซบุรีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่าวแอร์ไซบุรีก็ได้เดินทางมาหาน้องสายไหมเนาะก็คือว่าระหว่างทางมาบ่าวแอร์ก็เจอผู้เฒ่าคนหนึ่งเนาะเพิ่นก็ย่างตามแคมทางมาพ่อพี่น้องเนาะบ่าวแอร์ก็ไปส่งเพิ่นอยู่ทางแก้งกระเบาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ไปหาลูกหาหลานเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็อายุหลายแล้วก็แบบบ่มีเงินมีคำแน่บ่าวแอร์ก็ให้เงินเพิ่นไป25,000เนาะบ่าวแอร์ก็บ่มีเงินปานใดเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ว่ากันก็ช่วยกันเล็กๆน้อยๆไปพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้บ่าวแอร์ก็มาหาน้องสายไหมคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็มาแวะเล่นนำน้องเพิ่นมันเป็นทางผ่านเนาะจะสิซื้อข้าวผัดมาให้น้องเพราะว่าน้องอาจจะยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงดอกพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นก็นั่งท่าบ่าวแออยู่ได้พ่อพี่น้องเนาะเพิ่นหาก็ลงมาจากเทิงเรือนสบายดีอีหล่าสบายดี โอ้อีหล่าเป็นหยังเจ็บหัวนี่ฮะนอนบ่อีหล่ากินข้าวยังบ่าวซื้อข้าวผัดมาให้นี่เบิ่งขออนุญาตได้ไมค์ก่อนล่ะเป็นหยังจั่งเจ็บหัว นอนดึกบ่อีหล่ากินข้าวแล้วบ่กินบ่
โดย
ฮะเจ้าเล่นโทรศัพท์หลายบ่จักแม่นบ่
ถ้าเปิดเพลง
เปิดเพลงอีหล่าอมข้าวบ่นี่
เจ้าเขาประมาณจักเทื่อ
เจ้าบ่มาจักเทื่ออ้ายไปส่งพ่อตู้พ่อตู้เลาอั่นย่างมานำทาง เพิ่นมาผู้เดียว เพิ่นย่างมาไกลไกลบ่าวอีตนเพิ่นบ่าวแล้วไปส่งเพิ่นอยู่พู้นแก่งกระเบาพู้นอีหล่างอนบ่งอนบ่าวบ่ฮะม่านขนมบังหน้าซ้ำเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
จะเอ๋
จ๊ะเอ๋อันนี้แม่นหยัง
นุ่ม
นมเนาะโอเคเอาไว้ให้อีหล่ากิน โดย กินข้าวไหมล่ะกินข้าวกินบ่บ่าวสิแกะให้หรือว่ากินแล้วบ่
เขาไม่เอา
เฮามีเหาเป็นหยังจั่งเป็นเหานะ
ติดกันเดินเฮียน
ไปอีหล่าไปโรงเรียนแล้วบ่
โดย
โอ้ไปดนแล้วหรือหากะเปิดนี่บ่
โดย
อีหล่าคืออมข้าวมันแข้วบ่งามเด้
ให้หมักอม
มักอม เบิ่งแหน่เจ้ายิ้มยิ้มให้บ่าวเบิ่งดูนั่นเบิ่งในแข้วเจ้าน่ะ
ตั้งใจขึ้นใหญ่แฉะ
ดังบ่าวบ่ โอ้
เจ้านี่บ่มาหึงนะ
บ่าวบ่ได้มา 2-3 มื้อหนึ่ง แม่นบ่
แม่น
นั่น มื้อนี้บ่าวคิดฮอดก็เลยบ่าวมาหา อีหล่าเข้าโรงเรียนได้จักมื้อแล้ว
3 มื้อ
3 มื้อแล้ว มื้อนี้คือบ่ไปซะ
เขาปิด
เขาปิดบ่ เป็นจั่งใดจั่งเขาจั่งปิด หือ
เขาปิด 2 มื้อ
ปิด 2 มื้อ
โดย
แม่นบ่
พ่อจักมื้อ
ไอ้ชุดขาวได้มีอยู่บ่อีหล่ะ
มี
มีแล้วเนาะ บัดดำนาได้แล้วแล้วบ่ ดำนานะ
เกาหัวให้แน่
เกาหัวให้แน่ โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง เดี๋ยวบ่าวกลับกล้องหลังให้เบิ่ง โดย ได้ ใส่อีหล่าว่าคันหัวเบิ่ง อีหล่าบ่กินบ่ข้าวนี่
คันบ่นี่
ใส่เบิ่ง ไปติดเหาบ่ ติดได้จักมื้อนี่นะ
ได้ 3 มื้อ
3 มื้อแล้ว
โดย
ไปติดนำไผอันนี้นะ
ติดเดินโรงเรียน
แม่นบ่ เป็นเหาแท้บ่
โดย หาติดนำสมอีตา
โอ้ เป็นเหาอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่นะไข่เหานะ เป็นหากะไปนอนนำเขาบ่ หรือจั่งใดล่ะ
ไปติดนำเขา
เขาเก็บใส่บ่
โดย
โอ้ย ผู้งามข่อยเป็นเหาซ้ำ มีไข่เหาอีกพ่อพี่น้องเอ้ย
แตก
มันสิบ่ติด เออ มันสิบ่ติดบ่าวบ่จักนี่ เบิ่ง จักว่ามีแม่มันบ่จักนี่ โอ้ย ตาย คันแฮงบ่
โดย
โอ้ย หล่า แสดงว่าอีหล่าเป็นหลายอยู่เด้นี่ มีแต่ไข่เหา พ่อบ่ได้หาให้บ่ เฮ็ดจั่งใดซะ บัดยามนอนบ่ติดพ่อเจ้าบ่
บ่ ไม่คันบัดนี้
เบิ่ง เบิ่ง หันหลังมา เออ ตาย มื้อนี้ได้มาหาเหาให้น้องสายไหม บ่แม่นเขาลักยุบใส่หัวเจ้าบ่ล่ะ
ก็แม่น
แม่นบ่
โดย
คนในบ้านนี่บ่
โดย
บ่มีนะ คือบ่มีโตเหา มีแต่ไข่มันนี่หลาย
ไข่ก็คันนะ
คันบ่
โดย
แม่มันคือบ่เห็น
ตะกี้พอได้สามโตไข่แล้วนะ
ได้สามโต
โดย
มันมีแต่ไข่ลีบมันบ่เบิ่ง เพิ่นไปติดเหาจากโรงเรียนบ่พ่อ
โอ้ย หาให้เพิ่นทีหนึ่งไปหาเขา เขาอยู่เต้นอยู่
แน่
โรงเรียน
เด็กน้อย เด็กน้อยนำกันนี่บ่
นี่นำกัน ตามเบิ่ง
อย่าไปใกล้
มีเหาหลายในโรงเรียนน่ะ
อย่าไปใกล้เขาเด้อล่ะบัดนี้เด้อ บ่
หาเพิ่นเด้อทีหนึ่งเลย เอามีไปหาเขาเต้นเขา
บ่าวก็ย้านได้บ้านแก่นนี่เด้นี่ โกนโพกะโกนหัวแล้วบัดนี้นะ
นี่มันอยากเบิดเนี่ยช่วงละล้านตัวนะ
ครับ
ถ้าบ่นี่
เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็สิบ่นั่นแหละสาวใหม่ <laughs> สาวสายไหมเป็นเหา มื้อหน้าบ่าวสิซื้ออันมีดโกนมาแล้วบาดนี้นะ หรือว่าซื้ออันตัดผมมาแล้วถ้าเจ้าเป็นอย่าไปใกล้เพิ่นเด้อบัดนี้เด้อ
โดย เขาบ่อยากตัดผมหาอาย
นั่นอีหล่าก็จะบ่ไปใกล้เขานะ
ผมยาวแล้วสิตัดให้ยัง
แม่นยังหูเจ้านี่เป็นหยังคือขาวคักแท้เนี่ย เจ้าอาบน้ำเจ้าบ่ฮุกบ่เนี่ยนะ
บ่า
ฮะ
มีคันแบบนี้นะ
ไส
มีคันแบบ
มันบ่เห็นแม่มันหมดแล้วบ่จักอีหล่ะเบิ่ง ก้มมาก้มมาเบิ่ง หัวหยองมันน่ะเบิ่งมีหวีบ่เบิ่งบ่สิหวีให้มันบ่เห็นนะมันคันนั่นน่ะ
พ่อเอาวีมาให้แน่
มันคัน
เออนี่ก็ยังมีดอก
ใช่บ่มีเน็ตบ่เนี่ยนะ
โดย
อีหล่าบ่ได้เบิ่งหยังเลย
เออมันเบิ่งบ่ได้
เบิ่งบ่ได้เลย
โดย
อีหล่าบ่กินบ่นมนี่บ่แกะให้
กิน
กินบ่
กิน
กินข้าวผัดข้าวผัดเนาะ
โดย
อีหล่าบ่ต้องอมแม่อมข้าวอมหยัง
อยากเอาก็ได้
ฮะ
อยากเอา
ใส่อีหล่าเล่นเล่นอิหยังแน่ซั่นน่ะ
เล่นเกม
เล่นเกมบ่มีฮอดบ่วงบ่จักอ้าคนละทาง
โดย
โอเค ข้าวผัดทะเล มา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 อีหล่าขึ้นแล่นไปเอาบ่วงไปบัดนี้ บ่วงบ่มี ถ่ายแล้วบ่ซื้อมาแล้วไสบัดนี้ ใส่อีหล่าเฮ็ดหยังนะ
เบิ่งเกม
หืออีหล่าเล่นเกมเป็นบ่เกมอิหยังนะ
เกมฟรีไฟ
Free Fire
โดย
ไผสอนให้เล่น
เล่นเอง
เล่นเองบ่
โดย
โอ้เก่งแท้ เป็นไดคือเห็นอั่นถ่ายคลิปถ่ายหยังลงอั่นเฟซอยู่
โดย
เจ้าถ่ายเองบ่
โดย
กดหยังซั้นนี่
9 6 7
หึ เบิ่งเบิ่งเพิ่นกดไว้น้องนะ บ่กินบ่กินบ่ข้าวนะ
กิน จักสั่งทาวลี
เอ้า
เอาดีๆเหรอวะหมอ
เห็นเจ้าเล่นเอาบ่ถ้าบ่มีเน็ตคือเล่น YouTube ได้ซะ คือเบิ่งซะ บ่สิเติมออนไลน์ให้เอาบ่
อืม
ต้องซื้อบ่าวเด้ ซื้อบ่ บ่าวบ่หลายเอา10,000บ่าวนะเนาะมีเงินนะบ่ เอาบ่อีหล่าซื้ออยู่นี่เท่าใดซะ
3,000
หือบัตรเติมเงินใส่3,000เนาะ <laughs> เดี๋ยวบ่แอเติมออนไลน์ให้น้องมันก่อนให้น้องเนาะ อีหล่าจำเบอร์ตัวเองได้บ่
จำได้ น้องสายไหม
น้องสายไหม แม่นไผเป็นคนตั้งให้เบอร์เจ้า
ฮัตตาบาเปียงข้อง
โอ้ เบิ่งเบอร์อีหล่าหลักเก้าบ่
ก็มาแซ่บแท้
แซ่บบ่ เดี๋ยวเติมมันเน็ตให้น้องเพิ่นก่อนพ่อพี่น้องเนาะ
ฮะ เอาถ้วยมาหมูสิกินน้ำอันนี้มัน
กินน้ำซุปมันบ่อยล่ะ
เลย
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ กินน้ำผสม
น้ำผสมบ่ เขาเอิ้นข้าวผัดหยังก่อนนะ
ข้าวผัดกุ้ง
ข้าวผัดกุ้งบ่
เลยได้
โอ้ แซ่บคือมื้อนั้นอยู่บ่
เลย
อีหล่าเติม 10,000 นี่ได้จักมื้อนะ
พอจักมื้อ
สามมื้อเนาะ 10,000 เดี๋ยวบ่าวแอสิเติมออนไลน์ให้น้องเพิ่นก่อนแป๊บหนึ่งพ่อพี่น้อง
เติมในไลน์บ่
เติมออนไลน์อีหล่าเอ้ย
มันจังบ่เบิดนะ
กะหมดคือกันนี่ล่ะ เติม 10,000 กะหมด 10,000 นั่นแหละ ได้สามมื้อนั่นแหละ แต่อีหล่าต้องจ่ายให้บ่าวเด้ แม่นบ่
ใช่
มีเงินบ่นี่
มี
โอเคซะ ถ้ามีเงินแล้วบ่าวเติมให้ บ่มีเงินบ่เติมได้
ขออีกขอหนึ่ง
แม่น ไปขอพ่อยังจะว่าจะมี บ่ขอนำพ่อแล้วเป็นสาวแล้ว
พ่อ ขอเงิน พ่อเงินพ่อมีบ่
บ่มีเลย
ฮะ
นี่ เอา
4 8 3 9 3 5 6 1 4 8 3 เอาเท่าไหร่ 10,000 กีบบ่
โดย
โดย 10,000 กีบได้สามมื้อเนาะ เป็นเงินดาต้าเฮาเนาะ น้องสายไหมก็เอาไว้เบิ่งแต่ละมื้อ มักเบิ่งหยัง ติ๊กต็อกบ่อีหล่ะ
โดย
โอ้ นี่บ่าวแอก็เติมออนไลน์ให้เพิ่นเนาะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เติมออนไลน์ให้น้องเพิ่น ให้น้อง 10,000 กีบ จะได้สมัครเน็ตให้น้องเพิ่น ให้น้องเอ้ย ข้อความเข้าแล้ว
ของเจ้าคือไหนแฮะ
หืม
ของเจ้าคือไหนแฮะ บางแลแหละ
อีหล่าสมัครจังได๋ 10,000 นี่
3,000
จะมัก จะกดแบบใด
นี่
เดี๋ยว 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 ยุงกิน แม่นบ่ เจ้าสมัครอันหลักเก้าแล้ววะเนี่ยนะ
โดย นี่เขาบีบอันนี้นำ
แม่นบ่
แม่น
เบิ่งบ่าวสมัครให้ โดย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อีหล่าคือบ่สากแบตมันเต็มแน่นะ
คันเฮาอีกแล้ว
คันเห่าอีกแล้ว โอ้ย แพ็กเกจ คันนั่นไข้แบบไข้มันนั่น ก็ฝากไอ้ช่องน้องสายไหมนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ น้องสายไหมตอนนี้ก็มีช่อง YouTube แล้วเนาะ แม่นบ่ ชื่อช่องจั่งใด
ช่องน้องสายไหม
น้องสายไหมเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นภาษาไทยนี่แหละพี่น้องเนาะ นี่ฝากกดติดตามให้น้องสายไหมนำพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ตอนนี้ก็มีช่อง YouTube ของน้องแล้ว แต่ว่าบ่าวแอยังบ่ทันได้ใส่รูปให้น้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็หากะถ่ายวิดีโอสั้นลงหน่อยเดียวหนึ่ง ลองเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะ พ่อเพิ่นก็อยากเป็นคือกันพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็บ่าวแอก็ยังบ่มีเวลามาสอนให้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ถ้าว่าว่างๆ บ่าวแอสิมาสอนให้เพิ่นเฮ็ดเปิดช่อง YouTube ให้น้องเพิ่น แล้วก็สอนพ่อเพิ่นตัดต่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือตอนนี้น้องสายไหมก็มี YouTube เป็นของตัวเองแล้วน้องหล่าเนาะ อีหล่าคือบ่ถ่ายคลิปลงซะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามให้น้องนำพ่อพี่น้องเนาะ ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่น แล้วก็ทางครอบครัวเพิ่นเนาะ เพื่อให้เพิ่นมีรายได้เสริมแน่พ่อพี่น้องเนาะ ก็ตอนนี้ก็มีเป็นวิดีโอสั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นคล้ายๆ แบบไอ้สตอรี่พ่อพี่น้องเนาะ สตอรี่ของ YouTube นี่แหละพี่น้องเนาะ ก็เป็นคลิปสั้น ก็ลองเบิ่งเฉยๆ เนาะ ลองเบิ่ง ก็ฝากกดติดตามได้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็มีคนเบิ่งอยู่ 58 คนเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นคลิปสั้นน้องหล่านะ ฝากช่องเร็ว ฝากช่องเร็ว เว้าเด้อ ก็ฝากช่อง YouTube น้องสายไหมนำแน่เด้อ
ฝากช่องยูทูบให้น้องสายไหม
YouTube
YouTube
โดย
YouTube น้องสายไหม
โดย ก็อย่าลืม Facebook น้องนี่ค่ะ Facebook น้องก็ชื่อหยังก็
ชื่อน้องสายไหม
น้องสายไหมบ่ ใส่เบิ่ง บ่าวเบิ่งก่อนแป๊บหนึ่งพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้าสิเบิ่งเฮ็ดหยังเฮา
เบิ่งเจ้านี่แหละ ให้ FC เจ้า
ใช่ได้นี่
ให้ FC เจ้า นี่ โดย โดย เห็นอยู่ เบิ่งแป๊บหนึ่ง
เจ้าสิเฮ็ดหยังโทรศัพท์เฮา โทรศัพท์เฮาเพงได้
บ่เพ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็มันสิเป็นภาษาลาวเนาะ คันถ้ามันกลับหัวกลับหางก็ขอโทษเด้อพ่อพี่น้องเนาะ เพราะว่าอาจจะอยู่ในกล้องบ่แอ อาจจะแบบมันกลับหัวแหน่จักหน่อยพี่น้องเนาะ ก็เป็น Facebook น้องสายไหมเนาะพี่น้องเนาะ
ภาษาลาว
ภาษาลาว แม่นๆ เป็นภาษาลาวพี่น้องเนาะ เป็นภาษาลาว
นี่น้องน้ำผึ้งอะ
โดย
นี่น้องน้ำผึ้ง อันนี้แม่มุกจะเอามาเป็น
โดย
เห็นเบิดแล้วนี่ ผู้หญิงลูกติดเขาผิด
ก็ฝากเข้าไปกดติดตามน้องเด้อ
โดย.
พ่อแม่พี่น้องเนาะ กะอีหล่าเฮ็ดคลิปหยังแต่ละมื้อนี่ เฮ็ดคลิปหรือว่ามีแต่เบิ่งอันติ๊กต็อกบ่
เบิ่งแต่แอปติ๊กต็อก บ่ได้เบิ่งไลฟ์สดบักหลาย
แซ่บบ่น้ำซุปมัน เบิ่งเพิ่นกินอันนี้เนาะ มื้อเช้านี้อีหล่ากินข้าวหยัง
บ่มีแฮงบ่กิน
บ่มีแฮงบ่กิน
<laughs> ยังบ่กิน
ตอนบ่าวมาหานี่คือนอนจ้ะ ปวดหัวบ่ นอนเดิกบ่หรือจั่งใด หรือว่าบ่สบายบ่ล่ะ
นอนเดิก
โอ้ นอนเดิกเนาะ แมงวันก็หลายหลายพ่อพี่น้องเนาะ
ย่างมาลาวจ้า
หึ
มาแต่นาจ้า
เจ้านะ
ไปสองคนเลย
โอ้ แล้วแล้วบ่นาเจ้านะ
ได้นา 6 ไฮ่
โอ้ โอ้ เก่งเนาะ เก่งเนาะ
เก่งเฮ็ดหยัง
มีปุ๋ยใส่เลย โอ้ ปุ๋ยโล 20,000
โดย
ถ้าขอในเงินไปซื้อปุ๋ย
ขอเงินซื้อปุ๋ย ป๊าด บ่าวแอสิมีให้บ่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะ ปุ๋ยสอบเท่าใดล่ะ มานั่งพี้เร็ว มานั่งตัวนี้ นั่งใกล้ๆ ไป
3,000
กระสอบหนึ่ง 3,000 แม่นบ่พ่อ พันปลายบ่
900,000 บ่ 900,000
โอ้
850,000
อยากได้ปุ๋ยไปใส่นาบ่อีหล่ะ โอ้ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นอยากได้ปุ๋ยไปใส่นา กะกระสอบหนึ่งประมาณ 200,000 ปลาย หรือว่าเป็นเงินบาทกะประมาณ 800 หรือว่า 900 นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ หรือว่า 1,000 ก็มี เพราะว่ากระสอบปุ๋ยมันก็ส่วนหลายนะ กระสอบละ 1,000 ปลายก็มีพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วแต่ยี่ห้อของปุ๋ยพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะเพิ่นกะสิเอาไป น่าจะสอบสองสอบก็น่าจะพออยู่บ่พ่อ
โอ้ย 20 โลพอ
โอ้ <laughs> ก็บ่หลายปานนั้นเนาะ ประมาณ พ่อเพิ่นว่าประมาณ 20 กิโลกะ มันเป็นปุ๋ยสูตรหยังพ่อ
ปุ๋ยขาวๆ ปุ๋ยหยัง 46 40 บ่
อ๋อ พวกอันปุ๋ยเร่งปุ๋ยหยังนี่บ่
ปุ๋ยเย็นปุ๋ยเกลือน่ะ
โอ้ ปุ๋ยขาว มันมีอันหยังสูตร 16 16 อีหยังสักอย่างนี่แหละพี่น้องเนาะ
46 46 นี่แหละ
มันเค็มอันนี้นะ มันบ่แม่นว่าแซ่บอันนี้นะ อีหล่ามักเค็มบ่ กินเค็มหลายได้ล่ะ มันเป็นโรคไตนะ มันเค็มอันนี้นะ บ่าวหากะซีมนำเพิ่นพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ป้อนเนาะ ข้าวแล้วจ้ะ บ่ป้อนบ่าวบ่ หึ ซดแล้วแหละอีหล่า ซดโลดตัวนี้นะ มันเค็ม อีหล่ากินหลาย อีหล่ากินเค็มบ่ อ๋อ มันเหี่ยหมดแล้วนะ เบิ่งเพิ่นป้อนเด้อพ่อพี่น้องเนาะ เบิ่งเพิ่นป้อน เหี้ยหมดเลย เบิ่งเบิ่งเพิ่น
กินเค็มแล้วสิเป็นหยัง
เป็นโรคไตแน่อีหล่ากินเค็มเบิ่งเพิ่นซดน้ำจนครึ่งอันน้ำซุปนี่นะพี่น้องเนาะน้ำซุปแบบจนครึ่งถ้วย
แต่คือเอาเค็มแท้
บ่าวก็บ่ฮู้แหล้วบ่าวคิดว่าเขาสิเฮ็ดอันนั้นเนาะเพิ่นก็กินเหี้ยหมดพี่น้องเรื่องปุ๋ยเรื่องหยังก็อยากท่าอยากซอยน้องเพิ่นโดยพอแล้วบ่าวบ่กินเค็ม
เป็นหยัง
มันบ่ดีกินเค็มอีหล่าอย่ากินหลายมันสิหมดแล้วเอาไว้อีหล่ากิน <laughs> ก็พ่อแม่พี่น้องอยากซอยเรื่องปุ๋ยเพิ่นก็ติดต่อหาทาง
เป็นหยัง
Facebook น้องสายไหมโดยตรงก็ได้พ่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่าทางบ่าวแอก็ได้บ่าวแอก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องเนาะก็ส่วน
กินเค็มแล้วสิเป็นหยัง
เป็นโรคไต
วาย
เจ้าจะกินเกลือจะกินเค็มหลายเด้อ
เลย
เป็นโรคไตแล้วปัวยากอีหลาย
เป็นหยัง
เอ้าเป็นโรคไตบ่าวก็บ่ฮู้แล้ว
เป็นโรคไต
ต้องถามหมอเด้อ
เลย
<laughs>
<laughs> ฮักกับพาแกเข้าห้องหมอ
เข้าโรงหมอเนาะหรือว่าอันผู้ใหญ่ท่านใดเนาะจาก
กินมาแล
เรื่องอยากซอย้โดย
ว
อยากซอยเรื่องปุ๋ยเรื่องหยังก็ติดต่อหาน้องเพิ่นก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็มีไอ้น้องเพิ่นก็มี Facebook ก็เป็นภาษาลาวเนาะพ่อแม่น้องเนาะก็ไปทักหาน้องได้เนาะแอดเป็นเพื่อนโดยไม่ยังเนี่ย
กุ้งจะครบมือแล้ว
เขา เอิ้นหยัง
กุ้ง
กุ้งบ่มันปลาหมึกบ่ล่ะ
ปลาหมึก
เวลากินรสไว้กินรสเนาะ
<laughs> หายเจ้า
โดย <laughs> ขอบใจเด้อ
เลย
เวลาที่ใจดีแท้
<laughs> ฉันอยากบนจะหลาย
เอาไว้เก็บไว้กินละเก็บไว้กินบัดนี้มีหยังแตงบ่เอาไว้ล่ากินบัดพี่น้องจะได้จ้ะแล้วแล้วบ่เพิ่นดำนา
พี่น้องน่ะอยู่หน้าน้องอยู่หน้าเลย
อยู่นาเลย
อยู่เลย
ตอนเจ้าสิบ่ได้กินกินรสบ่
<laughs> อ้าว
บ่
บ้า
<laughs> โดยขอบใจจังล่ะโอเคพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้
เขาบ่ให้ได้เงิน
โดยบ่ให้ก็บ่เป็นหยังอีหล่าเอ้ยบ่าวก็ให้อีหล่าอยู่แล้ว อีหล่าหาเงินยังบ่ได้เนาะ บ่าวก็เอาให้ล่ะ ให้เติม บัดใหญ่แล้วก็หามาคืนบ่าวเด้ อย่าลืมบ่าวได้ล่ะ
ลืมได้
โอเค พ่อพี่น้องเนาะ ก็หยอกน้องเพิ่นพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็แวะเข้ามาหาน้องเพิ่นเนาะ แต่ที่จริงก็บ่าวแอก็ไปส่งไอ้พ่อตู้หนึ่งเนาะ ที่ว่าเพิ่นก็ย่างไปหาญาติพี่น้องเพิ่นนี่ล่ะพี่น้องเนาะ ก็ไปส่งเพิ่น ก็จากบ้านน้องสายไหมนี่ก็บ่ไกลปานใดพ่อพี่น้องเนาะ ก็ไปส่งเพิ่นก็ฮอดบ้านเพิ่นแล้วเพิ่นก็ย่างเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ส่วนเรื่องปุ๋ยที่ว่าใส่นาน้องสายไหมก็ผู้ใดอยากซอยก็ติดต่อได้พี่น้องเนาะ ก็ประมาณพ่อเพิ่นว่าประมาณอยู่ 20 โลเพิ่นว่า ปุ๋ยขาวเฮานี่แหละ บ่าวแอก็บ่ฮู้ชื่อมันดอกเนาะ ปุ๋ยขาวปุ๋ยหยังแบบเวลาเฮาไปแบบหว่านไปหยังแบบคล้ายๆแบบปุ๋ยเร่งปุ๋ยหยังนี่แหละพี่น้องเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ทางบ่าวแอไซบุรีกะกับน้องสายไหมกะสิได้ขอตัวลาก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาสบายดีกันแล้ว สบายดีท่านผู้ชมก่อน ลาก่อนเร็ว
หาเจ็บหัว
หืม
หาเจ็บหัว
หาเจ็บหัว เอ้า ลาก็ลา อารมณ์บ่ดีบ่มื้อนี้นะ อารมณ์บ่จอย โอ้ ตายแล้ว ยอมแล้วซะ
บายแม่ลูก
ลาก่อน ลาก่อนได้ ขอบใจเด้อ
มื้อนี้น้องหยังก่อน
น้องสายไหม โอ้ย ชื่อตัวเองก็ลืม
น้องสายไหม
โดย
บ่าว
บ่าวแอร์ชัยบุรี
บ่าวแอร์ชัยบุรีสิขอตัวไปก่อนเด้อขอบใจเด้อ
โดย
ผู้ใหญ่ใจดี
โดย บ๊ายบายเด้อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวแอร์ชัยบุรีก็สิขอตัวไปก่อนเด้อ ตอนนี้น้องสายไหมก็สิอาบน้ำอีกแล้ว เบิ่งโทรศัพท์
โดย โอเค พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวแอร์ชัยบุรีกะมีเพิ่นจบคลิปให้เป็นที่เรียบร้อย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ กะเพิ่นสิไปอาบน้ำเนาะพี่น้อง น้องเพิ่นกะว่าบ่สบายเนาะ เจ็บหัวจักหน่อยพี่น้องเนาะ โอเคพ่อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแอร์ชัยบุรีกะสิได้ขอตัวกลับก่อนพ่อพี่น้องเนาะ กะเอาไว้โอกาสหน้ากะสิได้เข้ามาหาน้อง หรือว่าผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดอยากช่วยเหลือเรื่องปุ๋ยเพิ่นกะติดต่อหาบ่าวแอร์ได้พ่อพี่น้องเนาะ กะมื้อนี้บ่าวแอร์ชัยบุรีกะขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนเด้อ